สวัสดีค่ะ YaiYumi จาก Bestie Nail ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสอนต่อ PVC แบบไม่ใช้กาวนะคะ เราจะใช้เจลในการต่อแทนนะคะ คลิปนี้เนี่ยเคยอัพเมื่อ 1 ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็จะมาทำใหม่เพื่อที่จะลงรายละเอียดให้เยอะขึ้นนะคะ คนที่อยากจะทำตามเนี่ยจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะคะสำหรับพระเอกของเราในคลิปนี้ก็จะเป็นพวกเจลที่ใช้ต่อ PVC นะคะ สามารถ search หาได้ตาม Google ได้เลยนะคะ จะมีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายราคามากค่ะ มาเข้าเคสกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าเล็บก่อนที่จะต่อ PVC นะคะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็ดันหนังกันก่อนนะคะ การดันหนังเนี่ยก็จะช่วยให้หนังที่เกาะติดอยู่กับหน้าเล็บเนี่ยเขาหลุดออกจากหน้าเล็บนะคะ เราก็เป็นการเพิ่มพื้นที่หน้าเล็บด้วย จากนั้นเนี่ยเราก็ตัดแต่งทรงเล็บนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าต้องการเป็นทรงอะไรด้วยนะคะ อย่างเช่น อย่างเคสนี้เนี่ยจะต้องการเป็นทรงอัลมอนด์นะคะ เราก็ต้องตัดตรงมุม เก็บตรงมุมออกให้หมดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวหน้าเล็บจริงๆเนี่ยมันไปขวางตัว PVC ตรงด้านข้างนะคะ เราจะได้วาง PVC ได้แนบสนิทมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นเนี่ยก็อย่าลืมตะไบปลายเล็บด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าตัว PVC จะปิดไปทางหน้าเล็บเนี่ย บางคนอาจจะไม่ได้สนใจที่จะตะไบตรงปลายเล็บใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าการที่ตะไบตรงปลายเล็บแบบนี้เนี่ย ก็จะช่วยให้ตัวเจลที่เราจะใช้ต่อค่ะ เขาคลุมมาถึงตรงปลายเล็บด้วย ก็จะช่วยให้ติดทนนานยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นเนี่ยยูมิจะใช้เป็นบัฟแบบละเอียด คือละเอียดมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นบัฟแบบที่ใช้งานมานานแบบเก่าๆเลยอะค่ะ เพื่อที่จะบัฟแค่ให้ลดความมันบริเวณหน้าเล็บเฉยๆนะคะ แล้วก็เอาเศษหนังเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ที่ละเอียดละเอียดหน่อยออกไปก่อนนะคะ เอาล่ะค่ะ สำหรับการเตรียมหน้าเล็บนะคะ ยูมิจะสอนแบบ 2 แบบเลยนะคะ วันนี้แบบแรกก็คือใช้ตะไบค่ะ จะเหมาะสำหรับร้านขนาดเล็กที่ทำราคาไม่ได้สูงมากนะคะ หรือว่าเป็นมือใหม่ที่หัดทำเอง แบบที่ 2 เราจะใช้หัวเจียหนังค่ะ จะเหมาะกับร้านขนาดกลางที่ต่อ PVC ราคา 350 บาทขึ้นไป หรือว่าช่างที่เป็นมืออาชีพแล้วนะคะ หลังจากที่เราเตรียมหน้าเล็บแบบที่กล่าวไปเมื่อข้างต้นนะคะ การเตรียมหน้าเล็บแบบใช้แค่ตะไบเนี่ยก็จะใช้ตะไบที่มีความหยาบอยู่ที่ 80-100 นะคะ ในที่นี้จะใช้ 100 นะคะ เราค่อยๆตะไบเอาหนังที่อยู่บริเวณด้านข้าง แล้วก็ด้านบนนะคะ สะกิดตะไบเอาแบบเบาๆมือนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวตะไบเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่หนังแล้วก็เลือดออกได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นบัฟค่ะ เปลี่ยนมาเป็นบัฟตัวที่ใหม่หน่อยนะคะ ที่มีความคมหน่อยค่ะ บัฟให้ทั่วหน้าเล็บนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ตัวเจลเกาะกับหน้าเล็บได้แน่นยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเราเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะคะ ด้วยการเล็มหนังบริเวณที่อยู่รอบๆหน้าเล็บนะคะ ที่แห้งแข็งหรือว่าขวางกั้นทำให้หน้าเล็บดูไม่สวยนะคะ เราสามารถเล็มรายละเอียดแล้วก็เก็บหนังที่ยังเหลืออยู่ได้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเตรียมหน้าเล็บแบบใช้ตะไบค่ะ ส่วนการเตรียมหน้าเล็บแบบใช้หัวเจียหนังนะคะ ในคลิปนี้ยูมิก็จะโชว์ให้เห็นแค่เป็นการใช้หัวเจียแบบปกติทั่วไปนะคะ ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะคะ ก็คือใช้อุปกรณ์ให้น้อยที่สุด แล้วก็ทำตามได้ง่ายที่สุดนะคะ ก็จะมีหัวเจียตัวแรกตัวนี้เป็นหัวเจียทรงกระบอกปลายมนนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีหัวเจียเจียหนังที่ตัวเองใช้ถนัดอยู่แล้วก็ตามนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ตามกันก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของช่างนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เล็มหนังค่ะ เอาหนังที่แห้งๆ หรือว่าที่เป็นหนังส่วนเกินออกค่ะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ ใช้บัฟ ที่มีความละเอียดอยู่ที่ 100 ถึง 180 นะคะ แต่ว่าเป็นบัฟใหม่นะคะ มีความคมหน่อยค่ะ บัฟลงไปให้ทั่วหน้าเล็บนะคะ ไม่ต้องบัฟย้ำๆนานๆนะคะ เราบัฟแค่ผ่านๆพอค่ะ ก่อนที่จะต่อเล็บนะคะ เราจะลงเป็น pH bond ก่อนค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยไล่ความชื้น ปรับค่า pH แล้วก็กันเชื้อราค่ะ หลังจากที่ทาไปแล้วก็จะได้หน้าเล็บแห้งๆแบบนี้นะคะ ถัดมาเป็นตัวโปรบอลค่ะ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นพรามเมอร์ก็ได้นะคะ ตัวนี้ทาให้ทั่วหน้าเล็บค่ะ หลังจากทาแล้วเนี่ยก็จะได้หน้าเล็บที่ดูชุ่มชื่นขึ้นนะคะ สำหรับในคลิปนี้ยูมิก็จะเลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Gelish ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเป็นที่รู้จักแล้วก็หาซื้อตามกันได้ง่ายนะคะ จะแปะสถานที่ซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ นี่นะคะก็คือ Foundation ของ Gelish ค่ะ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยก็คือ Base ค่ะ ที่ใช้สำหรับทาก่อนที่จะทาสีนะคะ เราจะใช้ตัว Foundation ในการต่อ PVC ในครั้งนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ทาบขนาด PVC ให้พอดีกับหน้าเล็บก่อนนะคะ ดูขอบด้านข้างให้ดีนะคะ ว่ามันพอดีกับหน้าเล็บจริงๆ แบบนี้ถือว่าใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูอีกอันนึงที่เล็กกว่านิดหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะคะ สังเกตดูบริเวณด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามันเล็กกว่าหน้าเล็บนะคะ ในขณะที่แม้ว่าอีกข้างหนึ่งจะพอดีแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ วิธีการต่อนะคะ อันดับแรกเลยเราทาตัวเบสให้ทั่วหน้าเล็บก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็หยดเบสลงไปที่ตัว PVC ที่จะใช้ต่ออีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็วางทาบลงไปกับหน้าเล็บ ขยับให้ห่างจากโคนเล็บนิดหน่อย จากนั้นก็กดให้เจลมาสุดที่ปลายเล็บนะคะ แล้วเราก็ใช้นิ้วกดเอาไว้ค่ะ แล้วใช้เครื่องอบแบบ LED นะคะ อบทิ้งไว้ประมาณ 30-60 วินาที แล้วแต่ยี่ห้อของเบสหรือว่าตัวเจลที่ใช้นะคะ สเต็ปต่อมานะคะ YaiYumi จะเริ่มต่อที่นิ้วกลางเลยนะคะ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมนะคะ วิธีการต่อเนี่ยก็ทาเบสให้ทั่วหน้าเล็บค่ะ แต่ว่าหน้าเล็บเล็กๆแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องเติมเบสที่ตัว PVC แล้วนะคะ ก็สามารถวางตัว PVC ลงไปที่เบสที่เราทาได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องอบแบบมือถือนะคะ อบลงไปที่หน้าเล็บแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ต่อมาถัดจากนิ้วกลางนะคะ เราก็จะมาทาบที่นิ้วชี้แล้วก็นิ้วนางพร้อมกันเลย เพราะว่าส่วนมากแล้วนิ้วชี้กับนิ้วนางเนี่ยจะใช้ PVC เบอร์เดียวกันนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาทาบใหม่ค่ะ วิธีการต่อเนี่ยทำเหมือนนิ้วกลางเลยค่ะ ทาตัวเจลหรือว่าตัวเบสให้ทั่วนะคะ จากนั้นก็วาง PVC ให้นาบสนิทไปกับหน้าเล็บนะคะ กดจนถึงปลายเล็บอย่าให้มีฟองอากาศ จากนั้นก็เข้าอบได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการต่อ PVC แบบไม่ใช้กาว แต่ว่าใช้เจลในการต่อแทนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการตัดแต่งตะไบทรงนะคะ reference จะเป็นแบบนี้เลย เป็นทรงนี้ความยาวเท่านี้สีแบบนี้เลยค่ะ อย่าเพิ่งกดปิดคลิปนะ เพราะว่าขั้นตอนนี้เนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ การที่จะต่อแล้วเนียนหรือไม่เนียนเนี่ยขึ้นอยู่กับตอนตะไบทรงแล้วก็เก็บขอบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามดูกันไปก่อน อย่าคิดว่าขั้นตอนนี้ง่ายนะคะ มันมีรายละเอียดแล้วก็เทคนิคของมันอยู่นะคะ อันดับแรกเลยเราตัดความยาวตามที่ลูกค้าต้องการก่อนค่ะ จากนั้นก็ตัดทรงค่ะ ให้ในที่นี้เนี่ยเป็นทรงอัลมอนด์นะคะ เราก็จะตัดมุมเข้ามาให้มันโค้งๆ แล้วก็ปลายเนี่ยเรียวเล็กนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนที่จะช่วยเนรมิตให้หน้าเล็บออกมาสวยไม่สวยคือขั้นตอนนี้เลยค่ะ การตะไบทรงนะคะสำคัญมากเลยค่ะ เราจะต้องตะไบให้ได้หน้าเล็บที่สวยเนียนไม่ดูโป๊ะนะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่ รู้เทคนิคในการตะไบทรงอะคริลิกแล้วเนี่ยมันก็จะง่ายหน่อยนะคะ แต่ถ้ายังไม่รู้ก็ค่อยๆดูไปนะคะ เราเริ่มจากตะไบบริเวณขอบแล้วก็บริเวณความหนาตรงด้านข้างเล็บนะคะ ให้มันแนบเนียนสนิทไปกับเล็บจริงก่อนนะคะ อันนี้เราก็ต้องพยายามตะไบบีบปลายเข้ามานะคะ ให้เขาเป็นทรงอัลมอนด์นะคะ ก็จะช่วยให้นิ้วมือเนี่ยดูเรียวสวยนะคะ แบบในรูปแบบนี้เลยค่ะ พอเราได้ทรงสวยถูกใจแล้วนะคะ เรามาเก็บรายละเอียดบริเวณขอบแล้วก็โคนกันค่ะ โดยใช้หัวเจียเซรามิกแบบละเอียดนะคะ เจียเก็บบริเวณ PVC ส่วนเกินนะคะ ที่เกินมาจากหน้าเล็บจริงนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเบสแล้วก็หน้าเล็บจริง แล้วก็ตัว PVC เนี่ยมันเนียนไปด้วยกันนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะช่วยให้โคนของเราเนี่ยสวยเรียบทาสีแล้วไม่ติดขอบนะคะ แล้วก็ช่วยให้ตัว PVC กับสีเนี่ยเกาะติดหน้าเล็บทนนานยิ่งขึ้นไม่ล่อนบริเวณโคนนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ใช้บัฟแบบละเอียดนะคะ บัฟให้ทั่วหน้าเล็บ PVC เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะช่วยให้ตัวเบสหรือว่าตัวสีเนี่ยมันเกาะติดกับ PVC ได้ทนขึ้นนะคะ เพราะว่าตัว PVC เนี่ยมันมีความเงาแล้วก็ความมันอยู่ค่ะ ถ้าเราไม่บัฟให้ทั่วเนี่ยตัวสีก็จะติดได้ไม่ทนนักนะคะ มันอาจจะเกิดการล่อนบริเวณปลายสีลอกออกมาเป็นแผ่นๆได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำยาเช็ดหน้าเล็บนะคะ เช็ดบริเวณขอบแล้วก็หน้าเล็บนะคะ เพื่อที่จะได้กำจัดฝุ่นส่วนเกินออกไปค่ะ เท่านี้ก็จะพร้อมสำหรับการทาสีแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าเล็บหลังจากที่ต่อ PVC แล้วก็แต่งทรงได้ตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว พร้อมทาสีได้เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนการทาสีเราทำเหมือนการทาสีเจลแบบปกติได้เลยค่ะ เริ่มจากทาเบสก่อนนะคะ ก็สามารถทาเบสให้ชิดโคนได้เลย แต่ว่าไม่ต้องติดนะคะ สำหรับการต่อ PVC ของยูมิเนี่ยจะเว้นโคนไว้แค่นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ เพื่อให้ตัวเบสเนี่ยมันทาเกยขึ้นมาจาก PVC นิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำให้มันเนียนไปทางหน้าเล็บเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายกว่าการที่เราขยับ PVC มาถึงตรงกลางเล็บนะคะ เพราะว่าถ้าขยับมาถึงตรงกลางเนี่ยเราก็จะต้องใช้อาจจะใช้เป็นตัวแคร์เจลหรือว่าใช้เป็นเจลที่มี structure ที่หนากว่าประเภทอื่นๆในการเติมเต็มบริเวณหลังเต่าก่อนนะคะ จะสังเกตว่าเนี่ยค่ะ การที่เราเหลือโคนไว้นิดเดียวเนี่ยเราสามารถทาเบสเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็แนบเนียนไปกับหน้าเล็บได้เลย ไม่ต้องเสริมหน้าเล็บแล้วนะคะ ก็จะง่ายกว่าค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็เข้าอบแล้วก็ทาสีที่เราชอบได้ตามใจเลยนะคะ ในคลิปนี้เนี่ย YaiYumi รู้สึกว่ามันกินเวลามาค่อนข้างนานแล้ว ถ้ายังไงเนี่ยจะทำลายนี้เอาไว้ให้ดูในคลิปหน้านะคะ ขอตัดจบแค่เท่านี้ก่อนเลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าเล็บหลังจากที่ต่อ PVC แล้วก็ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าบริเวณโคนเนี่ยเนียนสวยไปกับหน้าเล็บจริงเลยนะคะ เรากลับไปดู before กันอีกรอบนึงนะคะ หน้าเล็บเดิมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าหลังจากที่ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มือเราก็จะดูเรียวยาวขึ้นด้วยค่ะ สวยๆแบบนี้ลูกค้าก็จะปลื้มมากเลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยการต่อ PVC แบบนี้ถ้าทำถูกขั้นตอนนะคะ ก็จะติดทนนาน 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่งเลยค่ะ แต่ไม่ควรไว้เกินกว่านั้นนะ ไม่งั้นเชื้อราอาจจะถามหาได้ บางอย่างที่มันทนจนเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยูมิด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะลงคลิปที่ทำ nail art ของลายนี้ให้ได้ดูกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ยูมิขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนปลอดโรคแล้วก็ปลอดภัยค่ะ บ๊ายบาย